สวัสดีครับ วันนี้ ลูกค้ารถเข้ามาให้เช็คให้นะครับ คือ รถเบรกไม่อยู่ ตัวนี้เลยครับ น้ำมันโช้คมันไหลลงมา โดนปั๊มบ้าง โดนจานบ้าง เนี่ยมันๆเลย เนี่ยรถเบรกไม่อยู่ ลูกค้าบอกว่าสายแตกนะครับ ตอนแรกเช็คแล้วไม่แตกนะครับ อันนี้เป็นโช้คเทียมนะครับ คืออาการมาด้วย ไอ้น้ำมันซึมออกหมด แล้วโช้คมันกระแทก นี่ครับ เรามาเจอ ทีเด็ดไม่มีร่องใส่กิ๊บล็อกครับ อันนี้ลูกค้ายังยังไม่เปลี่ยนก่อน อันนี้ทำมาอีกแล้วนะครับที่หนึ่ง ลูกค้าบอกทำได้เดือนเดียว ตอนแรกซีลโช้คมันหลุดขึ้นไปข้างบนเลยครับ น้ำมันเลยไหลซึมออกมา แล้วเป็นแล้วเป็นข้างเดียวด้วยนะ ข้างนี้ไม่เป็น เนี่ยครับ ของเทียม ไม่มีร่องใส่กิ๊บล็อกครับ พอมันกระชากกระเด้งออก ขึ้นลงขึ้นลงมันก็หลุดได้ครับ ถึงซีลจะแน่นแค่ไหนก็ช่างนะครับ มีโอกาสหลุดได้นะครับ ใช้ไปนานๆอันนี้ลูกค้าก็ยังยังไม่เปลี่ยน ผมก็เลยทำการ ประกอบกับเปลี่ยนซีลตัวใหม่เข้าไป ลูกค้าบอกเดี๋ยวใช้ไปก่อนสักพัก เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเป็นของแท้นะครับ อันนี้เขาก็อัดกงอัดกาวมาอะไรครับ เยอะแยะ แล้วก็ไอ้น็อตตัว ไหนวะ ไอ้น็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนเป็นแหวนทองแดงนะครับ ตอนนี้แหวนเดิมมันครับ บี้เละหมดเลย แหวนมิเนียมเป็นแหวนมิเนียมด้วย นะครับ ฝากไว้ นะครับสำหรับสายเทียม ระวังกันด้วยนะจ๊ะ